สวัสดีครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศอยู่ต่างจังหวัดครับพอดี มาบ้านนะครับเนาะช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ พาเบิงแปลงผักครับพอดีย้ายแล้วปลูกผักไว้ครับผมไปเบิงกันพี่น้อง นี่ครับผม ปลูกพอได้กินครับย้ายแล้วปลูกไว้ครับ มีต้นหอม เดี๋ยวพาเบิงครับออกดอกแล้วครับ อย่างเล็กน้อยครับผม นี่ครับผักชีครับ โอ้เสียดายนะครับเนาะว่าช่วงวันหนึ่งนี่ผักผักชีแพงหลายนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผักชีถูกครับ ปลูกเพราะได้กินครับผมใหญ่แล้ว ทางด้านผมก็สิมีบุกพริก มีกวางตุ้งนะครับเนาะมีบุกพริกนี่ครับ หลังจากเทศกาลปีใหม่ผ่านไปครับมื้อนี้กับวันที่สองนะครับเนาะ ผักกวางตุ้งครับตัดตัดไปกินเรื่อยๆครับนี่ นี่ครับสิพาเบิ้งอันนี้ครับนี่ หอมแขกครับ อ่าหอม หอมแขกแบบหัวน้อยครับนี่ ปลูกได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ยายเราว่าเอามาปลูกนี่ ขึ้นต้นงามพร้อมครับนี่ เก็บใบไปกินเรื่อยๆนะครับเนาะ ออกดอกพร้อมครับนี่ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นหอมหอมแดงแบบทั้งบ้านผมปลูกครับเนาะทั้งศรีสะเกษครับแต่นี่เป็นหอม หอมแขกแล้วว่าออกดอกคือกันครับ ดอกก็กิน เอาไปตุนใส่ไข่เมื่อวานนะครับหวานดีเด้ หวานดีครับคือหอมแดงนี่แหละครับเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เป็นหอมแขกครับ หอมแขกซุ้มหัวหน่อยๆกลมๆครับ หอมแขกหัวเดียว นี่ครับ สองสามอันเราปลูกไว้ อู้นี่เห็นไหมครับ ลงหัวนี่ส่วนมากมันจะบ่ ก็แตกกอขึ้นนะครับ แต่นี่ออกหัวเดียว ต้นเดียวครับเนี่ย อืม เราซื้อมาจากตลาดครับ ซื้อมาโลนึงมาสมาปลูก ตัวนี้ก็แตกกอขึ้นครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่หาต้นมันก็แตกกอขึ้นกัน มันหัวนะครับ นี่ กำลังจะลงหัวนะครับเนาะกำลังออกดอกแล้ว นี่ครับผม ปลูกพอได้กินครับ พอได้เก็บไปใส่อ่าหม้อต้มหม้อแกงนะครับเนาะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับเนาะ ตักน้ำในสระนี่หดครับ นี่ครับหอมแขกกันนี่ก็ปลูกได้เด้อพี่น้อง ผมเห็นที่แรกผมเข้าใจว่าเป็นหอมแดงผมว่าโอ้นับว่าบ่แม่นหอมแขกตัวแล้ววะ โอ้นะครับบ้าน บ้านผมอยู่นอกทงนะครับเนาะ เงียบๆจักหน่อยครับ ได้ยินแต่เสียงลมนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นหอมหอมแบงครับนี่นะครับ หอมแบงมาปลูกใหม่ครับ หอมใส่ลาบน้ำตกเขานี่ครับ โอ้บักเขือ ต้นนี้น้อยนึงคืออยากออกดอกแล้วพี่น้องนี่โอ้ อะ <laughs> เห็นหน่วยป่ะครับมันพันธุ์ใดนี่ โอ้ ยายเราปลูกไว้ผมก็บ่จักน้ำดอก นี่ครับ เป็น สวนอยู่ข้างหลังบ้านนะครับเนาะ อนาคตก็ว่าอยากเฮ็ด ปลูกเป็นสวนบักซีดาครับสวนบักซีดาปลูกผัก ถ้าได้มาอยู่บ้านนะครับเนาะความ ความฝันครับ <laughs> ยังอีกห่างไกลครับช่วงนี้ หาเงินไปก่อนนะครับเนาะใส่หนี้เพิ่นก่อน ฝั่งนี้ก็สิมีสระน้ำครับนี่ สระน้ำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้านครับไปเลาะไปเที่ยวบ้านนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ผู้จัดการกำลังเฮ็ด กับข้าว หาอยู่ครับ โอ้ยครับลมนะครับ คลิปนี้บ่มีสาระหยังนะพี่น้องเด้อพามาเบิ่ง สวนเบิ่ง มาเที่ยวเฮือนครับเที่ยวบ้านครับ เทศกาลปีใหม่ผู้เพิ่นม่วนเพิ่นก็ม่วนนะครับเนาะแต่เราก็ต้องระวังตัวครับคือผมก็ ไปนั่นไปนี่เราก็ต้องระวังตัวคือกัน บางคนเพิ่นก็ม่วนไปเลยครับ ใกล้จะ เข้าสู่บรรยากาศแห้งแล้งแล้วครับต้นอ้อยในเรือน เริ่มจะแห้งแล้ว ทางด้านนี้ก็สิมีคอกงัวครับ นี่ครับคอกงัว เก็บเฟืองครับ <laughs> มีรถไถนาพร้อม นี่ก็จะเป็น ไก่ชนครับไก่ชน ผู้จัดการไปใส่บุญ พาไปงานอ้อมโลกครับมื้อนี้ <laughs> ลองไม้กันสั่นครับพอดีซื้อไม้กันสั่นมาครับ ตัวใหม่ครับผมตัวเก่ามันใช้บ่ดีครับ อ่อยครับ เอาเบิ่งต้นบักฟักบักซีดาครับบักซีดาใส่แดงเดี๋ยวผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปนะครับเนาะ ไปถ่ายลงไป อันนี้เป็นเฟิ่นของมี่ครับนี่ พันธุ์นี่ดอกดกอีหลีครับนี่เบิ่งเดี๋ยว ว่าจะแตกยอดเดี๋ยวออกดอกเลยครับ แนว ผมชอบปลูกต้นไม้ครับก็หามาปลูกไว้จากตอนกลับมาบ้านนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังสะสมพันธุ์ไว้ครับ อันนี้เป็นหงเปาซื้อครับนี่ ใบกลมๆนี่ครับ ต้นนี้ก็หงเปาซื้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อพามาเที่ยวบ้านซื่อครับลองลองไม้กันสั่นครับได้ตัวใหม่มาครับเนาะลองเบิ่งว่าใช้ดีบ่ นี่ครับหน่วยครับ จะติดหน่วยดีอยู่เด้ครับนี่ ประมาณนี้ครับ เมื่อวานพากันล้อมรั้วครับนี่รั้วมันล่ม มันมันถึกอ่ะ น้ำหลังคานะครับเนาะ เอาก็ กับผู้จัดการอย่างนี้แหละครับ ชุดเทือก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับเนาะ เป็นถนนครับถนนเข้ามาบ้านครับนี่ ยังเป็นทางดินทรายอยู่ครับ โอ้ นี่ครับทางเข้ามาจากหมู่บ้านนะครับเนาะ โอ้น้องฟุกเล่นอยู่นำเพิ่นพุ่นครับ อ่านี่พี่น้องบ้าน สร้างมาได้สิบปีแล้วครับ สร้างแต่ปี โอ้ย้อนแสงครับเนาะแต่แต่ปีน้ำท่วมเหมือนครับ ปีห้าหก ถ้าจำบ่ผิดครับ เอ้ยห้าหกถึง ปีไหนบุ <laughs> ทางด้านผมก็สิมี ฟาร์มหนูครับทั้งคน ผมผมเลี้ยงหนูไว้ครับ ต้นลำดวนพี่น้องครับต้นลำดวนเอ่อ โอ้ ติดดอกแล้วครับเนี่ย ผมมาปลูกไว้หลายปีแล้วครับเนี่ยเอามาตั้งเอามาแต่ศรีสะเกษครับเนี่ย เพราะว่า ไปบ้านปีนั้นไปได้ไปศรีสะเกษนะครับเนาะ แต่ดั้งเดิมนี่ผมคนศรีสะเกษครับอำเภอยางชุมน้อยครับ พอดีมา ได้เมียทางผิดนะครับเนาะทางชัยภูมิครับ ทางด้านข้างเนี่ยก็สิมีสวนครับมีหลายอย่างครับผม ต้นไม้หลายอย่างหลายแนวครับ ห่านครับห่าน ห่านคอยต้อนรับ <laughs> นี่ครับบ้าน เฮ็ดกะต่อเติมครับอันนี้เพิ่งต่อเติมเมื่อปีที่แล้วครับเนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับพยายามหาเงินหาทอง มาสร้างอยู่นะครับเนาะแต่ก่อนกะ บ้านกับบ่อนนั่นคือเพิ่นนะครับเนาะถ้าก็ต้อง เฮ็ดต้องเก็บครับในข้างหลังก็อยู่ประมาณนี้ครับภายในเรียบร้อยดีปานใด ผู้จัดการนั่งอยู่ครับ คือผู้เฒ่าเลยครับ นั่ง นี่ครับเจ้าโคล่าครับ ไปใส่ไปน้ำครับเจ้าโคล่า นี่ครับผู้จัดการครับผู้จัดการ อ่ะซัวแวบ ปั๊บสดๆครับบ่ได้ทาแป้งเลยมื้อนี้ <laughs> เรื่องไหนผู้จัดการ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สุกแล้วมั้ง
ต้มไก่ครับพี่น้องครับ ไหนคนมาเบิ่งกันนะ งือ
กินแต่ไก่หน้าเป็นไก่แล้ว
ต้มไก่ครับ ปีใหม่ของหา หาของกินยากครับของอ่าเพิ่น เพิ่นหยุดกันนะครับเนาะ โอ้ยจะห้องหยังดอกนี่ครับ กระทั่งด้านทางด้านหลังครับพายเบิ่งบักซีดาพี่น้องซีดากินจูครับยายเราห่อไป หาไปซิมบักซีดา แต่ก่อนก็อยู่ในบ้านของครับพอดี มันมันแคบนะครับเนาะก็เลยมาอยู่ข้างนอก ครับ มีหน่วยบ่ล่ะ พากันเก็บกินจนสิเบิดล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่น้องมีหน่วยบ่โอ้มีอยู่ครับ สีดากินจูครับหวานเลยครับต้นนี้แซ่บ ต้นบ่ใหญ่ดอกครับ นะครับ แซ่บมากครับ มันจะต่างกับอ่าสีดาที่เราซื้อใน ท้องตลาดทั่วไปนะครับเนาะ นี่ นี่ก็ได้แล้ว เอ๊ะ นี่ครับ โอ้มันเปิดเพลงนะครับพี่น้องครับ โอ้ออกมาได้ นี่ สวยๆครับ อยู่บ้านก็ประมาณนี้แหละครับ พยายาม อยากได้อย่างเขาก็หามาปลูกไว้นะครับเนาะนี่ครับต้นผักเม็กของผมมีครับผมมาปลูกไว้ แต่ผักหวานนี่ดีครับมาปลูกบ่ขึ้น ม่วงก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับเดี๋ยวหามันออกหน่วยจะพาเบิ่งใหม่ครับ ม่วงนี่โอ้มีผมว่ามีแมนมีทุกพันธุ์หมดแล้วครับ อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะครับเนาะ โอ้บักซีดาครับเฮ้ยบ่แม่นครับ ยกบักซีดาบักซีดานะบักม่วงเบาครับ ปีนี้ก็ออกดอกแล้วดกคือกันครับปีนี้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ นี่แหละครับคนสร้างฝันครับ ฝันต่อไปก็อยากมีสวนบักซีดาครับแต่ว่าที่ก็ได้แล้วครับหาเงินพยายามเก็บเงินซื้อมานะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวต่อไปก็ท่านเฮ็ดสำเร็จได้สิถ่ายให้เบิ่งใหม่คือเก่านั่นนะครับสวนบักซีดาครับอยากเฮ็ดครับ ด้านนี้ก็สิเป็นบักนาวนะครับเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ พอดีอยู่บ้านเนี่ยโอ้มันลมแฮงครับ พามาเบิ่งบ้านนะพี่น้องเนาะอยู่กันจังใดกินกันจังใด กอไผ่ครับ ไผ่กินซุ้งครับออก นอดกได้ครับนี่ มีสำเนียงกินมาเบิดครับเฮ็ดน้ำมีส้มขึ้นไปแกงขายนะครับนี่ ยายเราเฮ็ดให้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องด้วยครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจครับ นี่ครับบ้านครับบ่ทันได้ อันนี้ไปเลยครับเนาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับผู้จัดการสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับผม